พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ในทอล์กชุดต่อไปนี้เนี่ยนะครับผม วิทยากรที่จะมาพูดคุยกัน guest speaker ที่มาพูดคุยกันครับเป็นคนที่เดินทางมาหลายมุมโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุมมองของการดูแลผู้อพยพลี้ภัย หรือสงครามที่มันเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ท่านผู้นี้นะครับมีโอกาสได้ลงพื้นที่และไปช่วยเหลือไปดำเนินการนะครับ ผมไปเป็นกระบอกเสียง และเป็นอีกหลาย ๆ อย่างให้กับเขาเหล่านั้นนะครับ วันนี้ครับหัวข้อในเรื่องของเมื่อผู้ลี้ภัยไร้บ้าน จะเป็นยังไงครับผมเชิญคุณสิงห์นะครับ ผมคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับด้านบนเวทีเชิญครับนะฮะเชิญครับผมนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม
ครับผมขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้นะครับผมหัวข้อเมื่อผู้ลี้ภัยไร้บ้าน อันดับแรกเลยนะฮะเวลาพูดถึงคำว่าบ้านนะครับ ในภาษาอังกฤษเราได้ยินคำว่า house กับ home นะฮะท่านอาจารย์ดรนะครับ house ความหมายแบบหนึ่ง home มีความหมายแบบหนึ่งในมุมมองของทุกท่านครับคำว่าบ้านของท่าน ให้นิยามของคำว่าบ้านว่าอะไร เป็นคำถามเดียวกันกับคำถามของพี่สิงห์นะฮะก่อนอื่นขอให้ทักทายพี่น้องก่อนเลยฮะ <laughs> ได้
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมสิงห์วรรณสิงห์ประเสริฐกุลนะครับ เป็นนักทำสารคดี แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไปหลาย ๆ ที่ในโลกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีพี่น้องต่างศาสนิกมาวันนี้
มีครับผมมีด้วยฮะ
ครับ แต่บนเวทีนี้น่าจะมีผมเป็นคนไทยพุทธคนเดียวใช่ไหมครับ แล้วโอกาสตรงนี้เนี่ยก็มาเนื่องจากเป็นคนที่สนใจเรื่องสงครามและความขัดแย้งมายาวนานนะครับ อยู่ในวงการถ่ายทอดสารคดีเรื่องนี้มาก็น่าจะ10 ปีแล้ว นะครับ แล้วระหว่างทางก็มีโอกาสได้พูดเรื่องของพี่น้องมุสลิมอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ ทำให้ชุมชนมุสลิมในไทยเนี่ย ก็ให้โอกาสผมได้มาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้บ่อยๆนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณมากๆที่เชิญมาวันนี้ คือเรื่องของกาซานี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ ติดตามแล้วก็ปวดใจกับเรื่องนี้ตลอด แต่ว่าโอกาสในการที่ตัวเราเองจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย มันก็จำกัดมาก แต่พอโอกาสได้มาพูดคุยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสได้เราได้พยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อพูดคุยกันในประเด็นเหล่านี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมประเด็นวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของผู้ลี้ภัยนะฮะและผู้ลี้ภัยที่ไร้บ้าน เลยถามคำถามแรกว่าในนิยามของคำว่าบ้านของพี่สิงห์แล้วเนี่ย มันนิยามคำว่าบ้านว่าอะไร
โอ้ จริงๆก็คงเหมือนทุกท่านนะครับ บ้านก็ไม่ใช่แค่ตัวอาคารใช่ไหมคือ ความเชื่อของคนรอบๆ คือสายสัมพันธ์ของคนในชุมชน คือความรู้สึกที่เราเข้าใจสถานที่นั้นว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรไม่ควร อะไรคือเพื่อนเราอะไรคือครอบครัวเรา ที่คุ้นชินนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งพื้นฐานที่มนุษย์ทุกผู้ทุกเหล่าต้องการจริงๆแทบจะไม่มี จริงๆไม่ใช่จำกัดแค่มนุษย์ด้วยนะ สัตว์โลกก็ต้องการสิ่งนี้ไม่ต่างกันนะครับ ผมเพิ่งไปถ่ายนกน้ำที่บึงระหารที่ชัยภูมิมานะครับก็ไปอยู่ในซุ้มเขาเรียกบางไพรนะเป็นซุ้มซ่อนตัวแล้วก็ส่องนก เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าได้เห็นว่าสัตว์อื่นก็รักบ้านเขามากคอยประดับประดารังตัวเองพอเขารู้ตัวแล้วเข้าไปใกล้เนี่ยรีบเอากากเศษพืชมาปิดไข่เอาไว้แล้วก็บินหนีไป แล้วพอเขารู้นึกว่าเราไปแล้วเขาก็กลับมาเปิดไข่นั้นออกมาแล้วก็นั่งกกต่ออะไรอย่างนี้ หรือก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ไปถ่ายกอริลลาที่ประเทศคองโกนะครับ เข้ามาในพื้นที่ของเขาเนี่ยก็มีคุณพ่อกอริลลาซึ่งเป็นกอริลลาหลังขาว silverback เนี่ย นั่งคุมมองหน้าระยะนี้เลยนะครับมองหน้าผมอยู่ แต่ไม่ทำอะไรนะมองเฉยๆแล้วขณะเดียวกันก็มีลูกเมียเขาเนี่ยอยู่ตรงนู้นแล้วก็ หาเหาให้กัน แล้วเขาก็แบบเหมือนต้อนรับเราเข้าสู่บ้านเขาเพียงแค่คุมอยู่ว่าอย่าทำอะไรลูกเมียฉันนะเราโอเคกันแล้ว นะครับก็เพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้นะครับที่อยู่อาศัยซึ่งสำหรับเรามันมีด้านจิตใจนอกเหนือจากแค่เรื่องความปลอดภัยความสบายแล้วมันคือการรู้สึก belong นะฮะเป็นที่ใดที่หนึ่ง ที่เป็นของเราครับ
เห็นภาพนะว่าจริงๆเวลามันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เราจำเป็นต้องมีมันก็คือที่อยู่อาศัยก็คือบ้านไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเดียวสิ่งมีชีวิตทั่วไปแม้กระทั่งเราเคยได้ยินว่าสัตว์สู้กันเพราะอาณาเขต ใช่ไหมฮะเรื่องของอาณาเขตเรื่องของพื้นที่แล้วมาสโคปของคำว่าบ้านแล้วเนี่ยมันมากกว่าสิ่งก่อสร้างอาจจะเป็นชั้นเดียวสองชั้นแต่มันมีความรักความอบอุ่นที่อยู่ในนั้นและในมุมมองของผู้ที่เป็นผู้ที่ลี้ภัยต้องออกจากบ้านของตัวเองไม่ใช่แค่บ้านนะฮะออกจากประเทศที่ตัวเองอยู่เลยเนี่ยในมุมมองที่พี่สิงห์ได้ไปสัมผัสมาในแต่ละพื้นที่เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงฮะ
คือผู้ลี้ภัยเนี่ย ก็มีหลายแบบนะครับมีตั้งแต่ลี้ภัยข้ามประเทศอย่างที่บอกไปแล้ว หรือสิ่งที่เรียกว่า IDP นะครับ Internally Displaced Person ก็คือคนที่ต้องอพยพออกจากบ้านตัวเองแต่ยังอยู่ในประเทศตัวเองอยู่ Refugee นี่คือต้องข้ามชายแดนไปยังประเทศอื่นๆนะครับ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ลี้ภัย ทั้งชาวโซมาเลียทั้งชาวอัฟกานิสถาน ชาวยูเครนนะครับ ชาวซีเรียติดตามเรื่อยมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ย เล่ายังไงเดีย เริ่มต้นจาก การที่เขาแบบ เอาเริ่มต้นจากผู้ลี้ภัยชาวซีเรียที่เจอที่ไทยนี่แล้วกันไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ ผมจำได้ผมไปสัมภาษณ์เขาเพื่อที่จะ เหมือนทำสกู๊ปอ่ะมีผู้ลี้ภัยชาวซีเรียมาอยู่ในไทยนะ แล้วก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งลี้ภัยจากซีเรียมาตอนนั้นพยายามมาถามผมอย่าเลยว่า เป็นภาษาอังกฤษ พี่มีงานอะไรให้ทำไหม มีช่วยกองถ่ายอะไรได้ไหม แบบว่าเอ้ยแล้วก็ดูสงสัยงานที่เราสัมภาษณ์แม่เขานะแต่เขามาสนใจแบบงานที่เราทำมากๆคือสิ่งหนึ่งซึ่งหายไปตอนที่คุณต้องพลัดออกจากบ้านเนี่ย คือการรู้สึกว่าเราเป็นใครและความหมายของตัวเราคืออะไร นะครับ แล้วผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนในเด็กหนุ่มคนนั้นที่เขาแบบว่า เขายังไม่ทันได้ค้นพบตัวเองในประเทศของตัวเองเลยเขาต้องพลัดพรากออกมาแล้วแล้วมาอยู่ในที่ที่แบบเขาก็พูดภาษาไม่ได้ จริงๆอยู่ก็ไม่ได้ถูกกฎหมายเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นใครฉันเป็นใคร นะครับ คนเราเวลาแนะนำตัวเองเนี่ย ก็แนะนำได้หลายทางผมจะบอกผมเป็นวรรณสิงห์นักทำสารคดีอย่างที่พูดเมื่อกี้ก็ได้หรือผมจะบอกว่า ผมคือวรรณสิงห์ลูกของคุณเสกสรรลูกคุณจิรนันท์ก็ได้เหมือนกัน นะฮะหรือผมวรรณสิงห์บ้านเกิดอยู่เมืองตรังครับก็ได้เหมือนกัน คือคนเรา มันแนะนำตัวเองได้ทั้งจากหน้าที่ทั้งจากชื่อหรือแต่ว่าที่แนะนำได้ทุกคนชัวร์ๆคือจากความสัมพันธ์ แล้วพอไอการแนะนำได้จากความสัมพันธ์นั้นมันหายไปหรือมันไม่เห็นภาพแล้วเนี่ย มันเกิดความว่างข้างในตัวเองเยอะนะฮะ ถ้ายังพูดถึงเรื่องซีเรียเนี่ยจริงๆก็เป็นทริปหนึ่งซึ่งผมไปกับบังอาลีนะครับ ไม่รู้ยืนอยู่ไหนแล้วนะครับบังอาลีเนี่ยก็จำได้ว่าไปบริเวณตะเข็บชายแดนระหว่างตุรกีอ๋อนั่นนะครับบังอาลีอยู่หน้าห้อง อยู่ตะเข็บชายแดนระหว่าง ตุรกีและซีเรียนะครับตอนนั้นเราก็ได้เจอกับผู้ลี้ภัยชาวซีเรียซึ่งทะลักมาฝั่งตุรกีอันนี้ประมาณปีที่7 6 หรือ 7 ของสงครามยังไม่จบห่างไกลเขาว่าจบมากนะครับ แล้วก็มีเด็กระหว่างที่เราสัมภาษณ์คนอยู่เนี่ยก็มีเด็กหนุ่มเดินขึ้นมาบอกว่า ขออ่านบทกวีให้ฟังหน่อยโดยที่ผมไม่ได้ไปขอสัมภาษณ์เขานะเขาอยากอ่านให้ฟังเอง แล้วเขาอายุไม่น่าเกิน 15-16 ครับเขาก็นั่งแบบเริ่มจากน้ำตาไหลก่อน แล้วเขาก็ไล่บทกวีมาเป็นภาษาอาหรับิก นะครับทีนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ปรากฏคนที่เป็นคนแปล พูดภาษาอาหรับิก นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆแล้วกว่าเขาจะแปลให้เราฟังได้เนี่ยคือเขาบอกว่าน้องคนนี้มาบอกกับเราว่า คนหนุ่มสาวเอ่ย อย่าได้โตมาเลย จะโตไปทำไมในโลกแบบนี้ โลกที่มีแต่การฆ่ากันโลกที่มีแต่ผู้ก่อการร้ายโลกที่แบบ เต็มไปด้วยความรุนแรงจะโตไปทำไมอย่าโตเลย นะครับซึ่งถ้าเราคิดภาพว่าเด็กอายุ 15-16 ซึ่งหมดหวังกับมนุษยชาติมากพอที่จะมาบอกทุกคนว่าแบบ มึงอย่าเกิดมาเลยอ่ะ เนี่ยแหละครับคือเซนส์ความรู้สึกของคนที่สิ้นหวังจริงๆซึ่งแล้วผมเองก็สิ้นหวังกับตัวเองเพราะผมช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยในวันนั้นทำได้แค่แบบ เอาเรื่องเขามาถ่ายทอดแล้วก็เล่าต่อไปเรื่อยๆ แต่นี่ก็เป็นแค่เรื่องราวหนึ่งในอีก ซึ่งน่าเศร้านะครับปัจจุบันเรามีผู้ลี้ภัยทั่วโลกประมาณเกือบ120 ล้านแล้ว ตัวเลขสูงอย่างน่าตกใจจริงๆซึ่งอันนี้เกิดจากสงครามจำนวนมากและเดี๋ยวจะมีผู้ที่ต้องพลัดถิ่นและลี้ภัยที่ไม่ได้มาจากสงครามด้วยคือมาจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ และดีไม่ดีพวกเราเองซึ่งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องพวกนี้ในอีก 10-20 ปีก็ได้ นะฮะ ผู้ลี้ภัยซึ่งมาจากเกาะซึ่งกำลังจมน้ำ ที่เหล่านี้เนี่ยเริ่มสร้างการผันเปลี่ยนของคำว่าบ้านให้กับคนจำนวนมากทั่วโลกนะครับแล้วก็ เราเองก็ นั่งสังเกตเรื่องเหล่านี้ถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้มาตลอดแล้วก็ บางทีก็แต่ยังยอมรับว่าจินตนาการไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าถ้าเราอยู่ในตรงนั้นจริงๆเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงบ้างเราทำได้แค่เป็นกระบอกเสียงให้เขาเล่าความรู้สึกตัวเองแล้วก็ผ่านทางเลนส์ของเราเล่าออกมาครับ
เห็นภาพแบบชัดเจนเลยนะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยเอาแค่เป็นสถานการณ์โดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะก็จะมีการมีน้ำทะเลเข้ามาในพื้นที่หรือก่อนหน้านี้นี่มีประเทศหนึ่งผมจำประเทศชื่อประเทศไม่ได้มาอัฟด้วยนะฮะเขาไปแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาไปอยู่ในโลกของ อินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่มีอยู่จริงมีวัฒนธรรมมีสัญชาติมีเชื้อชาติแต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้าพี่สิงห์ ประเทศของเขาอะครับมันจะจมอยู่ใต้น้ำแล้วคนจะไม่เหลืออารยะอะไรไว้เลยเขาเลยไปแสดงตัวตนอยู่บนโลกโซเชียลเสมือนจริงนะฮะซึ่งออกชื่อไม่ได้ตรงนี้เนี่ย <laughs> นะครับผมครับแสดงแบบนั้นเลยอันนี้คือมุมมองที่เป็นโดยปกติทั่วไปแต่อีกมุมนึงคนที่มีบ้านอยู่แล้วมีบ้านของเขาอยู่แล้วมีสถานที่ของเขาอยู่แล้วแต่เขาไม่สามารถอยู่ได้ด้วยเหตุผลที่มันบังคับตัวเขาเอง ด้วยสิ่งที่เขาต้องกระทำด้วยความไม่เต็มใจ ก็คือการที่เขาต้องออกมาจากบ้านของเขาเองนะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่พี่สิงห์บอกว่ามันมีคำว่าหายไปไอ้คำว่าหายไปของคำว่าบ้านเนี่ยของผู้ที่ลี้ภัยออกมาเนี่ยมันมีอะไรที่หายไปบ้างนะครับผมในสิ่งที่เขาต้องออกมาจากบ้านของเขาเมืองของเขานอกจากความหวังที่เขาไม่มีแล้วที่พี่สิงห์เล่าเมื่อกี้นี้คือ เห็นภาพแบบชัดเจนมากๆว่าคนคนหนึ่งที่มันไม่มีความหวังอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงดวงตาของเขามันว่างเปล่ามากเลยใช่ไหมฮะ นอกจากสิ่งนี้ที่มันหายไปเนี่ยอะไรมันหายไปบ้างครับผม
จริงๆการที่ เราไม่รู้ว่าเราเป็นใครนี่ก็ถือว่าเป็นวิกฤตทางจิตวิญญาณที่สำคัญมากอย่างหนึ่งนะครับก็ แต่ถ้าพูดเรื่องมิติภายนอกทั่วไปก็แน่นอน ความสะดวกสบายความปลอดภัย การศึกษาสิ่งเหล่านี้ ก็หายไปอยู่แล้ว ก่อนที่มันจะนำมาสู่การหายไปเชิงจิตวิญญาณเนี่ยมันหายไปเชิงภายนอกพวกนี้ก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผม อยากเล่าเรื่องอีกประเทศหนึ่งคือประเทศคองโกนะครับคือ ถ้าใครรู้ภูมิประเทศแถวนั้นนะมันจะมีประเทศคองโกอยู่2ประเทศนะครับมีคองโกซ้ายชื่อ Republic of Congo นะครับกับคองโกขวาชื่อ Democratic Republic of Congo สาธารณรัฐคองโกกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ซึ่งประเทศที่มีสงครามเยอะๆเนี่ยคือประเทศคองโกขวาคือ Democratic Republic of the Congo หรือว่าตัวย่อเขาเรียก DRC นะครับ ที่ DRC เนี่ย ไอความขัดแย้งเนี่ยมันไปกระจุกอยู่แค่ในรัฐเดียวชื่อรัฐคิวูเหนือนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีแร่สำคัญในการสร้างแบตเตอรี่รถยนต์ นะ EV ทั้งหลายทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็น hotspot ที่มีมหาอำนาจพยายามส่งกองกำลังไปตีกันเยอะเพื่อแย่งชิงพื้นที่ตรงนี้มีตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านยันประเทศในยุโรป แล้วก็บริษัทต่างๆนัวมากตรงนั้น มีกองกำลังติดอาวุธอยู่200กว่าฝ่าย เพื่อที่จะแย่งชิงพื้นที่กันนะครับ แต่สิ่งที่เป็นผลกระทบมาคือที่แอฟริกาเนี่ย เขามีคำกล่าวว่าเวลาพญาคชสารหรือว่าเวลาช้างตีกันเนี่ย ผู้ที่ล้มตายก็คือใบหญ้า ก็เป็นเช่นนั้นเลยช้างตีกันปุ๊บเกิด เมืองแห่งเต็นท์ผู้ลี้ภัยจำนวนมากในประเทศตัวเองนะครับ แล้ว ไม่ได้แค่แบบหมื่นสองหมื่นคนมีประมาณ800,000กว่าคนคิดภาพเต็นท์สีขาวลาย UNHCR นี่สุดลูกหูลูกตา แล้วเขาหนีไปข้างนอกไม่ได้เพราะว่าโดนตีเข้ามา เขาก็ต้องหนีเข้ามาเรื่อยๆในเมือง ชื่อโกมานะครับเป็นเมืองหลวงของรัฐคิวูเหนือ แล้วผมลงไปถ่ายตรงนั้นเนี่ย คือ คำหนึ่งที่ไม่เคยลืมเลยคือลงไปปุ๊บเนี่ย ก็ถ่ายไปเขาก็วิ่งตามพยายามแบบพูดกับเราเป็นภาษาสวาฮีลี เราก็แบบโอเคเขาคงพยายามบ่นพยายามบอกอะไรแล้วสักอย่าง แต่พอเราบินโดรนปุ๊บเด็กๆมารอบๆตัวประมาณ หลายร้อยคนน่ะแล้วทุกคนก็เฮ้เห็นโดรนกันใช่ไหมฮะ สักพักเด็กพูดพร้อมกันจาล่ะจาล่ะจาล่ะเราก็ไม่รู้จาล่ะแปลว่าอะไรนะครับ แต่ทุกคนยิ้มหมดนะแล้วก็โอเคจาล่ะคงแบบเย่ชัยโยชัยโยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า สักพัก พอเดินออกมาเราก็ไปถามไกด์เราจาละแปลว่าอะไร จาละแปลว่าหิว เด็ก 400-500 คนแบบยืนอยู่รอบๆผมหน้ายิ้มแจ่มใสแล้วก็ตะโกนหิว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  ผมไม่รู้ผมต้องทำหน้ายังไงผมต้องตอบยังไงแบบ หรือผมควรจะรู้สึกอะไรกับเรื่องตรงนี้หรือผมทำอะไรได้บ้างไหมแบบ พยายามให้เห็นภาพว่า เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเสียไปมันคืออะไรแต่มันคือนี่คือผลลัพธ์ของมันคือ ทำให้เขา วิ่งไล่ตามคนแปลกหน้าแล้วตะโกนพร้อมกันว่าหิวหิวหิว คุณจะเรียกว่าความเป็นคนไหมเรียกว่าศักดิ์ศรีที่หายไปไหมหรือเรียกว่าแบบอะไรก็ตามแต่ นี่คือสิ่งที่คนแบบจำนวนร้อยกว่าล้านคนทั่วโลกนะฮะ แต่ขณะเดียวกันนะครับก็ต้องยอมรับว่า แต่ละสงครามแต่ละความขัดแย้งเนี่ยไม่ได้มี พื้นที่ในสื่อเท่ากัน นะครับ ไม่ได้แปลว่าพื้นที่อย่างกาซานี่จะอยู่กันสบายแน่นอนทุกคนลำบากแล้วก็โหดร้ายมาก แล้ว แต่ขณะเดียวกันการปิดความช่วยเหลือเนี่ยก็มีความพยายามส่งเข้าไปแต่โดนมีการปิดกั้นทางการเมืองอะไรก็ว่าไปนะครับ ขณะที่ยูเครนเนี่ย ผมไปมาความช่วยเหลือค่อนข้างเข้าถึงเยอะกว่าเยอะนะครับ โดยเฉพาะจากยุโรปตะวันตก ก็ทำให้ค่ายผู้ลี้ภัยที่ยูเครนเนี่ยสภาพก็ค่อนข้างดีกว่าเป็นอยู่กันก็สบายกว่า แต่วันนี้เราพูดถึง สงครามซึ่งอยู่ในหน้าสื่อเยอะๆ แต่ยังมีสงครามอีกจำนวนมากซึ่งคนลืมไปแล้วว่ามีสิ่งนี้อยู่ นะครับคองโกเป็นหนึ่งในนั้น นะครับเวเนซุเอลาตอนนี้ก็แบบ ย่ำแย่มากนะครับหรือแม้กระทั่งข้ามแม่น้ำไปเนี่ยแม่น้ำสาละวินเข้าสู่ดินแดนที่ชื่อว่าเมียนมาเนี่ย ก็เป็นสงครามกลางเมืองซึ่งยาวที่สุดในโลกนะครับปีนี้ปีที่76แล้วที่เขารบกันมา ซึ่ง มันแทบจะแบบ ไม่มีใครพูดถึงแล้วไม่มีใครสนใจไม่มีความช่วยเหลืออะไรไปถึง นะครับแต่ในแง่นั้นเขาก็พยายามที่จะค้นพบ สเตรงค์ความแข็งแกร่งในตัวเองแล้วก็พยายามต่อสู้เพื่อสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาแต่อยากให้เห็นว่าพื้นที่ที่เกิดขึ้นที่เราพูดถึงกันเยอะอย่างกาซาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆแต่จริงมีอีกหลายที่มากๆแล้วบางที่ใกล้จนแบบใกล้มากๆจริงข้ามแม่น้ำไปก็ถึงแล้วแล้วดีกรีความรุนแรงอะไรแทบไม่ได้ต่างกันเลยครับผม
เราเห็นสถานการณ์แบบนี้จนกระทั่งที่ว่ามันเป็นยาชาให้กับเราหรือเปล่าจนกระทั่งที่ว่าเราไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดแล้วหรือเปล่ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาระยะเวลาที่มันยาวขึ้นนานขึ้นนานขึ้นจนที่พี่สิงห์บอกว่า ลืมไปแล้วว่าโอ้มันไม่ใช่เรื่องปกตินะ เราเห็นความผิดปกติจนเป็นปกติไปแล้ว เลยทำให้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะคำถามสุดท้ายครับ พี่สิงห์อยากจะฝากอะไรถึงทุกท่านและสิ่งที่เราสามารถทำได้เลยตอนนี้กับพี่น้องของเรากับเพื่อนร่วมโลกของเราอีกหลายพันอีกหลายร้อยคนที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองเลยฮะเชิญครับ
โหเป็นคำถามที่ยากสุดแล้วครับเพราะผมเองก็ยังตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าผมทำอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งที่ผมเลือกจะทำในฐานะส่วนตัวนะครับก็ เป็นกระบอกเสียงบ้างเอาเรื่องมาเล่าในพื้นที่เหล่านี้แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็จะมีซีรีส์สารคดีเกี่ยวกับเรื่องสงครามล้วนๆเลยออกมากันนะครับเป็นซีซั่นใหม่ของรายการของผม ผมก็ไม่รู้ผมทำดีพอหรือยัง ก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกทุกท่านว่าให้ทำอะไรกันดี แต่คิดว่า ข้อแรกคือไม่อยากให้ หนักหัวใจเกินไปถ้าทำไม่ได้ นะครับ คนเราทำได้ไม่เท่ากันแล้วก็โอกาสต่างๆกันไปนั้น แล้วแต่กาลแล้วแต่เวลาแต่ เชื่อว่าถ้าเราทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ในฐานะของเราอ่ะมันก็โอเคแล้วนะครับซึ่งถ้าสมมติว่ามันจบแค่เรื่องการบริจาคอย่างเดียวก็โอเคเพราะความรับผิดชอบแรกของเราก็คือคนข้างๆก่อน นะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องลูกเมีย แต่ถ้าทำได้มากกว่านั้นก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆค่อยๆไต่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับใครมีพื้นที่ส่งกระบอกเสียง ก็ทำกันใครมีพื้นที่ แบบนี้ให้จัดงานแบบนี้ได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับ แต่แน่นอนต้นเหตุของสงครามทุกชนิดก็คือการเมือง นะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วม ในกระบวนตัดสินใจทางการเมืองได้ ถ้าของประเทศเราเองเรายังประท้วงแล้วก็ออกไปพูดกันได้แต่นี่ยิ่งเป็นการตัดสินใจของประเทศอื่นด้วย ก็ยิ่งยากพอสมควรนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดที่ผมว่าทุกคนทำได้คือเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ แล้วก็รับรู้เรื่องราวของพวกเขา ถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้หรือวันหนึ่งที่เขาชนะได้ก็มีคนช่วยกันจดจำเรื่องราว ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วไม่อยากให้จดจำแค่เรื่องราวของพี่น้องมุสลิมอย่างเดียวจริงๆมีสงครามอีกเยอะๆทั่วโลกที่อยากให้ทุกคนเปิดออกไปดูแล้วก็เฮ้ยมีเรื่องตรงนี้ด้วยมีเรื่องตรงนี้ด้วย นะครับก็น่าใจหายไม่ต่างกันว่ามีเรื่องราวเหล่านี้ดำเนินไปในโลก จนผมเองก็ยอมรับว่าอยู่ตรงนี้มานานก็บางวันก็แอบจะชินไปบ้างเหมือนกันถ้าพูดอย่างมนุษย์นะฮะ แต่ทุกครั้งก็ได้รับการกระตุ้นจากคนที่เล่าเรื่องในแบบของเราแต่เป็นคนอื่นๆซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยพอเขาส่งสื่อต่างๆออกมา มันก็เรื่องราวเหล่านี้ก็มากระตุ้นความรู้สึกเราอีกรอบหนึ่งให้แบบยังรู้สึกร่วมอยู่ยังอยากทำอะไรอยู่ นะครับผมแต่แน่นอนมันก็มีขีดจำกัดต่างกันไปว่าคนเราแต่ละคนทำอะไรได้บ้างครับ
อันดับแรกเลยที่ทุกคนทำได้เหมือนกันหมดเลยที่พี่สิงห์บอกคือเรารับรู้แล้วเราก็เข้าใจเขาอยู่กับเขาตรงนี้แหละฮะเขาอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ด้วยหัวใจของเราด้วยสิ่งที่เราสามารถทำได้เลยคือการที่เราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นและขอดุอาให้กับพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับผมได้ขอบคุณมากๆนะผมพี่สิงห์นะครับมาแบ่งปัน
ครับผม
สิ่งที่ไปประสบพบเจอแล้วสามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเล็กๆนะครับผมที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่มากๆอินชาอัลลอฮ์นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่สิงห์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณครับ
เชิญครับผม